สวัสดีค่ะ อากาศดีๆแบบนี้เหมาะแก่การซักผ้ามากที่สุดเลย มาดูกันนะคะว่าปาลินซักอบร้านเรามีอะไรบ้าง นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ สำหรับร้านปาลินเนี่ยเราจะมีบริการซักผ้าด้วยเครื่องฝาหน้านะคะ บรรจุผ้าได้ 15 กิโลค่ะ น้ำหนักผ้าเปียกนะคะ นี่แม่ดาจะใส่ให้ดูว่า ตุ๊กตาแบบนี้นะคะ สามารถเอาใส่เข้าไปในถังได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา เปิด แล้วก็มันจะมีช่องบรรจุใส่น้ำยา แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แนะนำนะคะสำหรับเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ย การใช้น้ำยาซักผ้าจะดีที่สุดนะคะ ถนอมเครื่องแล้วก็ผ้าของเราจะสะอาดจากประสบการณ์การซักผ้ายาวนานของแม่ดานะคะ แม่ดาพบว่าซักเครื่องฝาหน้าเนี่ยซักผ้ากับเครื่องฝาหน้า ผ้าที่ออกมาเนี่ยผ้าจะสะอาดกว่าซักกับเครื่องฝาบนนะคะ ประสบการณ์ซักผ้ายาวนานเพราะแม่ดาใช้ทั้งเครื่องฝาบนเครื่องฝาหน้านะคะ สำหรับนี้ก็บรรยากาศในร้านนี้แอบแวบมาเอาของนิดนึงนะคะ สำหรับอัตราค่าซักผ้าของแม่ดานะคะ เครื่องซักผ้าเนี่ยค่าบริการครั้งละ 40 บาทนะคะ ค่อยๆหยอดเหรียญเป็นเหรียญ10นะคะ ไปทีละเหรียญนะคะ ติดต่อกันแต่ถ้าหยอดเร็วเกินไปก็จะมีปัญหาเครื่องมันไม่รับเหรียญนะคะ เราต้องช้าๆค่อยๆหยอดลงไปค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะทำงานอัตโนมัตินะคะ ส่วนใหญ่แล้วระยะเวลาในการซักผ้าเนี่ยก็จะไม่เกิน 50 นาทีนะคะ นี่แม่ดามี2เครื่องมีให้บริการ2เครื่องนะคะ เครื่องซักผ้าฝาหน้าทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ต้องกังวล เรื่องกลิ่นอับในผ้านะคะ ไม่มีแน่นอน เพราะว่า ระบบการทำงานของเครื่องซักผ้าฝาหน้านะคะ แล้วก็เมื่อเราใช้งานไปได้ระยะหนึ่งเราก็จะมี ล้างถังซักนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าเนี่ย มีคราบสกปรกอยู่ในถัง แล้วก็ไม่ให้ผ้าที่เราซักเนี่ยมีกลิ่นนะคะ อันนี้แม่ดาก็ใส่เข้าไปให้ดูนะคะว่า ใส่ผ้าเข้าไป แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใช้เครื่องฝาหน้านะคะ แล้วก็ปิดฝาถังให้สนิท เปิดออกมาแล้วก็เติมน้ำยาซักผ้าในช่องด้านซ้าย แล้วคำว่า softening นี่ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นช่องเล็กๆนะคะ ถ้าให้สะดวกก็คือใน1ซองที่นี่จะมีเครื่องหยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะ ซึ่งจะเป็นหยอดเพื่อเอาน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็จะจำหน่ายอยู่ในซองละ5บาท ปริมาณน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย1ซองก็จะเหมาะสมสำหรับการซักผ้าประมาณ 15-20 ชิ้นนะคะแม่ดาทดลองแล้วการใช้น้ำยาซักเยอะๆไม่ได้ทำให้ผ้าของเราสะอาดขึ้นนะคะ มันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุและอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องอบผ้า เพื่อนๆบอกว่าอากาศดีแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องอบผ้า แต่สำหรับแม่ดาคือมันเลิศมากค่ะ แม่ดาซักผ้าเอาเข้าเครื่องอบโดยไม่ต้องง้อแดด และระยะเวลาเกือบๆ2 เดือนที่ผ่านมาที่แม่ดาใช้บริการเครื่องอบผ้าของร้านตัวเองเนี่ย มีความสุขกับชีวิตมาก ไม่ต้องแขวนผ้าตาก ไม่ต้องวิ่งเก็บผ้า ไม่ต้องวิ่งหนีฝน ผ้าก็ไม่เปื้อนฝุ่นนะคะ เพราะว่าเครื่องซักผ้า